สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านค่ะ วันนี้ต่ายจะพามาอ่านคอมเมนต์ของแฟนกีฬาชาวเวียดนามนะ หลังจากที่กุนมะกรีนวิง ทีมต้นสังกัดของทรานที่ทานทุยหรือว่า สี่ที สามารถเอาชนะ PFU Blue Cat ทีมต้นสังกัดของแนนทัดดาวไปได้ สามต่อหนึ่ง เซตนะคะ แฟนๆชาวเวียดนามเนี่ยเขาได้แสดงความคิดความเห็นกันเยอะเลยค่ะ สื่อของเวียดนามก็รายงานข่าว สื่อของทางญี่ปุ่นเองก็รายงานข่าวนะคะ ซึ่งเป็นปกติอยู่แล้วนะ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูคอมเมนต์ค่ะว่าแต่ละคนจะมีการแสดงความคิดความเห็นกันว่าอย่างไร ก่อนอื่นนะคะแต่ก็ต้องขอรายงานผลการแข่งขันก่อนนะคะว่ากุนมะกรีนวิงค่ะเอาชนะ PFU Blue Cat ไปได้ สามต่อหนึ่ง เซตด้วยสกอร์ทั้งหมด ยี่สิบสามต่อยี่สิบห้า เซตแรกกุนมะแพ้ก่อนนะคะ พอเซตที่สอง เซตที่สาม เซตที่สี่นะคะกุนมะกรีนวิงเอาชนะ PFU Blue Cat ได้ค่ะด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง ยี่สิบห้าต่อสิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด ค่ะ เรามาดูความคิดความเห็นของแฟนกีฬาชาวเวียดนามกันก่อนนะคะโอ้โหเวียดนามเนี่ยคึกคักเลยทีเดียวค่ะ รายงานข่าวกันอย่างอึกทึกครึกโครมเลยนะคะ โดยที่คอมเมนต์แรกค่ะ เขาเขียนเอาไว้ว่า ทานทุยนี่แหละคือหัวใจของกุนมะกรีนวิง ลงมาเล่นทีไรเกมเปลี่ยนทันที ความคิดเห็นต่อมาค่ะ เขาเขียนเอาไว้ว่า ลูกตบของทุยนั้นหนักมาก PFU เหรอ รับไม่ไหวหรอก ความคิดเห็นต่อมาค่ะ เขาได้เขียนเอาไว้อย่างตรงไปตรงมานะคะ เขาบอกว่า จริงๆแล้ววันนี้ PFU เขาค่อนข้างผิดพลาดผิดพลาดเองเยอะนะ ถ้าเกิดว่าเขาเล่นได้เหมือนฟอร์มก่อนหน้านี้ PFU Blue Cat ก็มีโอกาสชนะได้เช่นเดียวกัน คอมเมนต์ต่อมาค่ะ จากแฟนกีฬาชาวเวียดนามเขาเขียนเอาไว้ว่า ฉันดูทรานทุยเล่นที่ญี่ปุ่นแล้วรู้สึกภูมิใจมาก นี่แหละนักกีฬาวอลเลย์บอลเวียดนาม นี่แหละคือกัปตันทีมของเรา คอมเมนต์ต่อมาค่ะ เขาเขียนเอาไว้นะคะว่า PFU ส่งตัวทัดดาวลงมาช้าเกินไป โค้ชคิดอะไรอยู่นะ ความคิดเห็นต่อมาค่ะ เขาเขียนเอาไว้นะคะว่า ยิ่งดูทานทุยเล่นก็รู้สึกว่าเขายิ่งเก่ง สมแล้วกับเป็นซุปเปอร์สตาร์ของเวียดนาม ไปเฉิดฉายที่ญี่ปุ่นให้สนุกสนานเถอะ ทรานทุย ฉันรอชมการแข่งขันของคุณทุกแมตช์เลย คอมเมนต์ต่อมาค่ะ เขาเขียนเอาไว้ว่า กุนมากรีนวิงชนะได้ในเกมนี้ เพราะการคุมจังหวะของทรานทุยและโรซานสกี้ ชื่นชมสองชื่นชมสองคนนี้จากใจจริง ความคิดเห็นต่อมาค่ะ เขาเขียนเอาไว้ว่า ดีใจเหลือเกินที่สามารถเอาชนะได้ในแมตช์นี้ หลังจากที่กุนมะกรีนวิงแพ้ติดต่อกันหลายแมตช์แล้ว ความคิดเห็นต่อมาค่ะ เขาได้เขียนเอาไว้ว่า ระดับของทรานที่ทานทุยนั้นต่างจากคนอื่นอย่างเห็นได้ชัดในสนาม โอ้โห คอมเมนต์นี้ก็อวยนักกีฬาตัวเองมากๆเลยนะคะ จริงๆแล้วคนอื่นเขาก็โดดเด่นเหมือนกันนะทุกคน แต่เอาละค่ะ แฟนกีฬาชาวเวียดนามเขารักของเขาอะเนาะ เขาก็คอมเมนต์ตามความคิดความเห็นของเขาค่ะ ความคิดเห็นต่อมาจากแฟนกีฬาชาวเวียดนามเช่นเดียวกันค่ะ เขาเขียนเอาไว้ว่า PFU อ่านเกมไม่ทัน เพราะทานทุยเล่นได้อย่างชาญฉลาด ความคิดเห็นต่อมาค่ะ เขาเขียนเอาไว้ว่า หน้าตาของทานทุยดูคล้ายนักกีฬาชาวญี่ปุ่นไปแล้ว เป็นเพราะเธออยู่ที่นั่นหลายฤดูกาลหรือเปล่านะ ความคิดเห็นต่อมาค่ะ เขาเขียนเอาไว้ว่า สามารถโค่นล้ม PFU ได้แล้วดีใจเหลือเกิน และคอมเมนต์ต่อมาเขาเขียนไว้ค่อนข้างยาวค่ะ เขาบอกว่าแค่มีทานทุยอยู่ในสนามกุนมะกรีนวิงก็ดูมีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้น นี่สินะที่เขาเรียกว่าซูเปอร์สตาร์ ดังนั้นกุนมะจงรู้ไว้ คุณจะขาดทานทุยไม่ได้ซะแล้ว คอมเมนต์ต่อมาค่ะ เขาได้เขียนเอาไว้ถึงแนนทัดดาวนะคะ เขาบอกว่าทัดดาววันนี้โดนทานทุยกดดันหนัก บล็อกของเธอจึงไม่ค่อยได้ผล ความคิดเห็นต่อมาค่ะ เขาบอกว่า จริงๆแล้วฉันเป็นแฟนกุนมะกรีนวิงนะ แต่ก็ต้องบอกว่าไม่ได้เห็นด้วยกับวิธีการของโค้ช PFU ที่ปล่อยให้ทัดดาวลงมาเล่นช้าเกินไป คอมเมนต์ต่อมาเขาตอบคอมเมนต์เมื่อสักครู่นี้นะคะ เขาบอกว่าใช่เห็นด้วย ฉันอยากเห็นการแข่งขันที่สูสีมากกว่านี้ และความคิดเห็นต่อมานะคะ เป็นความคิดเห็นของแฟนกีฬาชาวญี่ปุ่นค่ะ เรามาดูชาวญี่ปุ่นกันบ้างนะคะ ว่าเขาจะเขียนว่าอย่างไร คอมเมนต์แรกค่ะ เขาบอกว่าโรซันสกี้เล่นได้นิ่งมาก ช่วยคุมเกมให้กุนมะกรีนวิงได้ที่สุดเลย ความคิดเห็นต่อมาค่ะ เขาเขียนว่านาคาโนะลงสนามแล้วเกมรับเหนียวแน่นขึ้นทันที ความคิดเห็นต่อมาค่ะ เขาเขียนเอาไว้ว่ามินิโตรว่าฟื้นฟอร์มได้ถูกจังหวะ เธอตบแรงมาก คอมเมนต์ต่อมาค่ะ เขาเขียนเอาไว้ว่าวันนี้กุนมะกรีนวิงเล่นเป็นทีมมากกว่าวันก่อนเยอะเลย ขอให้คุณคงสภาพแบบนี้เอาไว้ต่อไปนะ ความคิดเห็นต่อมาจากแฟนกีฬาชาวญี่ปุ่นนะคะ เขาบอกว่าขอขอบคุณสำหรับการทำงานหนักของพวกคุณทุกคน ฉันรอเชียร์และให้กำลังใจคุณเสมอ ความคิดเห็นต่อมาค่ะ เขาเขียนเอาไว้ว่าผลการแข่งขันค่อนข้างขาด ยินดีกับกุนมะกรีนวิงด้วย คอมเมนต์ต่อมาจากแฟนกีฬาชาวญี่ปุ่นค่ะ เขาบอกว่าวันนี้กุนมะกรีนวิงเล่นเหมือนเป็นคนละทีมกับเมื่อวันก่อนเลย ความคิดเห็นต่อมาเขาบอกว่าการปรับแผนของโค้ชซากาโมโตะนั้นสมบูรณ์แบบอย่างมาก ฉันนับถือโค้ชคนนี้จริงๆ ความคิดเห็นต่อมาค่ะ เขาเขียนเอาไว้ว่านักกีฬาทุกคนต่างก็รู้หน้าที่ตัวเองชัดเจน ดังนั้นเมื่อลงแข่งขันในสนาม ทุกคนจึงมีความชัดเจนต่อการทำแต้ม ความคิดเห็นต่อมาค่ะ เขาเขียนเอาไว้ว่าตั้งแต่เซตที่สองเป็นต้นไป โมเมนตัมก็เปลี่ยนมาเป็นทางกุนมะกรีนวิง อะไรอะไรก็ดูดีไปหมด คอมเมนต์ต่อมาค่ะ จากแฟนกีฬาชาวญี่ปุ่นเขาบอกว่าเกมนี้ชนะได้เพราะการวางหมากของโค้ชล้วนๆ ขอนับถือจากใจจริง และคอมเมนต์ต่อมาเขาเขียนเอาไว้ว่าโค้ชซากาโมโตะคือการคุมทีมที่ดีที่สุดของฤดูกาล ความคิดเห็นต่อมาค่ะ เขาบอกว่าสิ่งที่ยอดเยี่ยมคือการไม่เอาความพ่ายแพ้มาเป็นกับดัก คุณสามารถทำหน้าที่ของคุณและสามารถเรียกชัยชนะให้กับทีมของคุณได้อย่างสมบูรณ์แบบ เอาละค่ะ นี่ก็เป็นความคิดความเห็นบางส่วนของแฟนกีฬาชาวเวียดนาม แล้วก็ความคิดความเห็นบางส่วนของแฟนกีฬาชาวญี่ปุ่นนะคะ หลังจากที่ทางกุนมะกรีนวิงสามารถเอาชนะทาง PFU Blue Cat ไปได้ สามต่อหนึ่ง เซตนะคะ แฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยคิดเห็นกันว่าอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ